สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ตอนเช้าได้ป่นปลาคอใหญ่แซ่บๆ ครับผม ไปกินหม่องเฮ็ดงานคือเก่าครับ ก่อนอื่นเราเตรียมวัตถุดิบครับพี่น้อง ก็สิมีหัวหอมซอยนะครับ พี่น้องมักน้อยมักหลายแล้วแต่พี่น้องนะครับ ตามใจผู้มักครับผม ซอยหอมแล้วแล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับพี่น้องมักครับ ใส่น้อยหรือว่าใส่หลายครับ แล้วแต่นะครับ ความต้องการของแต่ละคนนะครับ พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับ วัตถุดิบเราก็มีนี่แหละครับ นี่ปลาคอตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ตอนเช้าครับ เอามาคั่วเกล็ดเรียบร้อย เราก็ล้างน้ำออกดีๆ ครับ ข้างหม้อทีนี้ เอาตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าทรงเครื่องนะครับ ผมสิใส่ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ โต๊ะใหญ่ครับ <laughs> นะพี่น้อง ใส่ลงไปครับ รอหม้อเดือดครับ เอาปลาลงครับพี่น้อง นี่ครับ เอาลงไปเลยนะครับ ต้มให้มันเปื่อยๆ แกะง่ายนะครับ แกะแต่เนื้อมันนะครับ รอสักครู่พี่น้อง ไวเหมือนโกหก พุ้นแล้ว เปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ พอเปื่อยแล้วเรามาคั่วครับ หัวหอม พริก กระเทียมนะครับ เพราะว่าอยู่ห้องพักครับพี่น้อง บ่มีเตา ก็เลยมาเฮ็ดจั่งซี้เอานะครับ เราสิต้มก่อนครับ ต้มน้ำให้มันอ่อนๆ นิ่มๆ แล้วเอามาคั่วครับพี่น้อง ให้มันได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปจะเป็นการตำนะครับ เราก็มาใส่ครกตำ แล้วแต่พี่น้องมักหยาบมักละเอียดนะครับ ผมก็เอาพอดีพอประมาณนะครับ ขูดสากออกแล้วก็เอาปลาที่เราแกะไว้ลงไปเลยครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งกินผู้เดียวสามคาบพู้นนะพี่น้อง มา ตำต่อเลยบัดนี้ครับ พุ้นแล้วคนเละๆ ตำ พี่น้องมักหยาบก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ มักละเอียดแล้วแต่ สูตรใครสูตรมันพู้นแล้ว ของผมก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับ ผมก็สิเติมน้ำปลาร้าลงไปที่เราต้มไว้กับปลานะครับ แล้วแต่พี่น้องมักอันนี้คือเก่านะครับ มักข้นมักน้ำแบบใดครับ ตามใจผู้มักนะครับ ส่วนผมจะบ่เอาข้นเกินไปนะครับ จะมีน้ำๆ จักหน่อยพอได้จ้ำนี่ครับผม จั่งค่อยแซ่บนะครับ ป่นปลาคอนี่ถือว่าเด็ดอีกเมนูหนึ่งเด้อครับพี่น้อง แซ่บครับผม บ่ได้กินโดนมากินเนี่ย โอ้ย สุดยอดอีหลีครับ นี่เติมไปเรื่อยๆ ส่วนเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ มีผงชูรสแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นกับน้ำนี่แหละ ปลาแดกเราต้มเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ผมจะเอาประมาณนี้พอดีเลยครับ แล้วก็มาปรุงด้วยครับ ด้วยผงชูรสน้ำปลาแค่นั้นพี่น้อง บ่ต้องปรุงหลายครับ เพราะว่าปลาแดกมันนัวอยู่แล้วครับ เราไปซิเบิ่งแซ่บบ่แซ่บบ่ พุ้นแล้ว จางก็เติมน้ำปลาลงไปอีก ผมว่าไปค่อนข้างเค็มเด้บาดนี้ <laughs> เอา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือสิแซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง พอ รสชาติได้ที่ครับ เติมผักลงไป หัวหอมซอย ชีฝรั่งซอยนะ เอาลงไปแล้วแต่ผู้มัก ใส่หลายก็หอมครับ ใส่น้อยก็หอมคือกัน แต่หอมน้อย <laughs> แม่นเนาะพี่น้อง ถือว่าเมนูนี้สุดยอดแล้วครับผม พ้นแล้วยกนิ้วอีกต่างหาก นี่ครับ เบิ่งหน้าตา โอ้ย เป็นตาแซ่บให้ครับ สุดยอดแล้วป่นปลาค่อนี่ครับผม ป่นปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่พุ้นแหล้ว พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง ตักใส่ถ้วย โอ้ย มีฮอดบักแตงพุ้นเด้ ท็อปปิ้ง สุดยอดครับผม กินกับบักแตงนะสุดยอดเลย ผักบ่มีพี่น้อง มีแต่บักแตงนี่แหละ ตามกระเยิ้มครับ นี่หน้าตาของเราเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ กะพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ แซ่บอีหลีพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม